ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมา ขอให้ไปซอยหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่เบิดสุขุสุคนค่ะ ปีนี้ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สิน หมดหนี้หมดสินเด้อพี่น้อง การที่เฮาจะมีโชคมีลาภง่ายๆค่ะพี่น้อง ทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของเนาะค่ะ บุญเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีบุญบารมีหยิบหวยตัวใดมันก็ถูก ซื้อเลขตัวใดมันก็เข้าเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญ บุญบารมีอีหลีอีหลอเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง กว่าสิได้เกิดเป็นมนุษย์เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ ลำบาก ในเมื่อเกิดมาแล้วก็อย่าให้เสียชาติเกิดเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญให้เจ้าของหลายๆ ตายไปเฮาก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะค่ะ พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง หวังดีกับทุกคนค่ะพี่น้อง ข้อยบ่มีหยังให้พี่น้องดอก นอกจากพาพี่พาน้องเดินสายทำบุญสร้างบารมีช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง พักให้หวยทางออนไลน์สักระยะหนึ่งเนาะค่ะ จะขอโตเดินสายทำบุญบารมีเต็มที่ก็กลับมาให้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง อืม บ่ถิ่มบ่ปากันดอก แต่ช่วงนี้ขอเดินสายทำบุญแล้วก็ขอพักสมองก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อยากมีโชคมีลาภ การที่จะจุดหวยแม่นเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับข้อย ข้อยต้องขอต้องไหว้ ต้องทำบุญ แล้วก็จุดมื้อหวยออกนี่คือแม่นสุดแล้วข้อยน่ะ จุดเลขมื้อหวยออกนี่คือแม่นสุดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางขนมไทยที่ให้ไปเนาะค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดงวดเมื่อกี้ งวดประจำวันที่สองมกรา มันก็บ่เข้าเนาะค่ะพี่น้อง ก็จักสิให้เฮ็ดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับหวย อ่า ตำลาวของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับตำลาวข้ามฝั่งโขงของเฮาน่ะ โตเดียวโตเน้น แขนๆก็คือสองหกเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ชดเชยหวยรัฐบาลที่ให้แนวทางไปบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็ฝากติดตามช่องทางสีฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง ทุกช่องทางชื่อเดียวค่ะ กะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ บอกกล่าวไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามชีวิตข่อยอีหลีข่อยบอกเสมอว่าข่อยจะมาถวายกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เงินซื้ออิฐหินปูนทราย จนกว่าเพิ่นจะสร้างแล้ว ตามกำลังบุญของข่อยนี่ล่ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าก็เจอกันได้ค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะมาถวายปัจจัยเนาะค่ะ ซอยเฮ็ดซอยสร้าง คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ มาทุกอาทิตย์เนาะค่ะ อาทิตย์ใดหวยออก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อาทิตย์ใดหวยออกข่อยก็สิจัดหนักแน่เนาะค่ะ ในการไหว้ ผู้ใดที่ติดตามข่อยอีหลี บางเทื่อก็ลงคลิปเร็วคลิปช้า ก็แล้วแต่ความขยันเนาะค่ะ ยามขี้คร้านตัดคลิปก็บ่ได้ลงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเว้าบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าข่อยเป็นคนแบบเว้าสไตล์นี้อยู่แล้ว บ่มีพิษมีภัยกับไผดอก บ่มียาพิษกับไผดอก แต่คนอื่นก็ ก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง ข้อยบ่ค่อยได้สนใจอิหยังคุมื้อนี้ ตั้งหน้าตั้งตาเดินสายทำบุญอย่างเดียว ข้อยเชื่อว่าถ้าข้อยมีบุญบารมี ข้อยได้โชคลาภแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้หลาย